ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ ก็วันนี้เราอยู่ในเกม Among Us นะฮะ อ่ะ
ครับ
ก็
ในเกม Among Us นะครับ
นะฮะ อ่า ไป
ตอนแรก
โอ้ย
อุ้ยออกซิเจน
โอ้ย อะไรนอทำภารกิจยาวๆ
เออซ่อมละ
ฮะซ่อมเร็วจังวะ
กูซ่อมกูซ่อมไง
อาร์ตมุดทอโชว์ดิ เนี่ย <laughs> มุดทอโชว์ดิเฮ้ย เป็นหน้าเปล่าวะ
กูก่อน
มันเป็นหน้าเปล่าวะ ไอ impostor ยังไม่ฆ่าคนเลยวะ มันยังไม่มีใครเจอศพเลย
อืมอืมมึงก็ ก็มึงก็มึงมีพอตเตอร์มึงมึงฆ่าตัวเองได้ไง
<laughs> อ่าได้ ได้เล่นนะ ได้เล่นนะ เอาเฮ้ย อะไรอ่ะ ใครฆ่า
อะไร
มึงอะเปล่าวะมึงอะเปล่า
อะไรครับ
มึงอะเปล่า
อะไรครับ
มึงอยู่กับสีสีชมพูน่ะ
อะไร
ไม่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 
อยู่กับสีชมพูที่อะไรกูกูเฮ้
<laughs> กูว่ามึงอ่ะเฮีย
ดาร์คกรีน เวนอิทฮะ มันบอกว่ากูลงท่อ
โหวต โหวตไออาร์เลยละกัน โหวตไออาร์เลยละกัน ไออาร์มีพิรุธว่ะไอ้เฮีย อื้อหือเรียบร้อย
โหวตตัวเองแม่งเลยสัส
เรียบร้อย เอ้า นั่นไง นั่นไง นั่นไง
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้น้ำเงินไอ้น้ำเงินมันรู้ได้ไงวะ
<laughs>
เปียไม่ได้ลงท่อเลยเปียไม่ได้ลงท่อเลยนะเว้ยมันบอกว่ากูลงท่อเฉย เลขเลยนะ
แล้วตอนนั้นไอ้น้ำเงินมันอยู่ไหน
ไอ้น้ำเงินกูอยู่กับไอ้เสือชมพูสองคนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เอ่อรหัสห้องอะไรนะ ห้องอะไร
เอ้า มึงหลุดเหรอ
เออกูออกมาเนี่ย
เอ้า โอเคเรามาต่อห้องใหม่กันนะฮะ เมื่อกี้คือไอ้อาหลุดใช่ไหม หรือมึงออก
ไม่รู้ ไม่รู้สินะ มีคนเร็วอะ
เออห้องนี้มันวิ่งโคตรเร็วเลยเป็นเดอะแฟตกันหรือไงวะ ระหว่างนี้ก็ทำภารกิจยาวๆนะฮะ เฮ้ย เอ้า เจอศพไอ้ สีดำ
ไอออฟ ไอออฟ ไอออฟ
อะไร
ไอออฟฆ่าเองหมดเอง
อ่า ได้ อ่าได้ โหได้ฟ้าเลย
ไฟฟ้าบทตัวเองด้วย
ฮะ ใช่เหรอ
อืม
อ้าวมันไม่ได้ออกว่ะ โอ้โหโห เอายังไงตอนเนี้ย What the โอ้ เอา
อืมไปตายอีก
ไม่เจอ ไม่เจอศพ ไอ้ส้ม ไอ้ส้มเจอศพ วนเลยอัดไอ้ฟ้า อ่าได้ ได้อาร์ตได้ มึงโหวตกู
เออ
เอา
ไอออฟเอ้า อ่า
ไอ้ส้มละ ไอ้ส้มละจังหวะนี้
อ่าไอออฟไงไอออฟ
ไม่ใช
ไอออ่ฟละไอออฟละจังหวะเนี้ยไอออฟละ
ชื่อกูสีขาวเลยอะ
กูเตรียมกดปุ่มแบบ เตรียมกูกดปุ่มแป๊บ
ขาวเลยอะแบบขาวเลยอะเออ ชื่อขาวเลย
สีแดงก็บอกแดงก็บอกแดงแดงแดงไม่รู้กูกด
ฮะ ส้มเหรอ
ไม่รู้
โหวตส้มก็ได้
โหวตสีส้ม
อ่ะ ไอ้ส้มมันจะโหวตตัวเองไหม
แอลเป็นแน่เลยโอ้กูโหวตผิดแอลเป็นเฮีย
อ่า
โหวตผิดแม่งเอ้ยแอลเป็นแต่กูโหวตผิดโทษทีเพื่อน
อ่า ได้เลยรีบนัด นั่นไง
เอ้ยมันเป็นว่ะ
นั่นไง กูบอกแหละ โอ้ย มันเร็วเกิน ใครมันปรับวะเนี่ย เอาอะไรวะ เอา
เออ เอาตายตายเร็วเกิน
เอา มัน มันตายหรือมันออก
สีฟ้าดิสีฟ้า มัน มันตายเนี่ยเห็นไหมมันเป็นคนเจอศพเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยถ้าออกมันจะเป็นแบบสีเหลืองเห็นปะ
อ๋อ กูสคริปต์ละ ไม่รู้ว่าใคร
สีฟ้าแน่เลย สีฟ้าแน่เลยเอ้ยสีน้ำเงินสีน้ำเงิน
ใช่เหรอ
น้ำเงินมันมันฆ่าเองมันมันเจอศพโคตรเร็วอะ ยังไงก็สีน้ำเงินนะ ปึ๊บจบเกมดูนะ
<laughs> เอ้า
อ้าวไม่ใช่อ่ะ
นั่นไง นั่นไง เสียเงินไง
มันไม่ควรจะเจอศพเร็วแค่ขนาดนี้เลย
เอาแล้วใครมันโหวตอีกวะเนี่ย โอ้ พลิก what the fuck พลิก โอเค พลิกนะ พลิก อือหือ เอาไปแล้ว เอ้า
เสียมพูยังไงก็เสียมพูอ่ะ
ชมพู่เหรอ ทำไมอะ ทำไมถึงมั่นใจขนาดนั้นนะ
ก็ก็สีขาวบอกอ่ะ ก็สีขาวคนโหวตไม่ใช่เหรอตามเมื่อกี้ ฟังนะกูไม่ได้เป็นดูนะแต่กูจะให้ฟังเสียงอะไรบางอย่าง
อะไรอะ
เพื่อยืนยันว่าไม่ได้เป็น
เสียงเลย
ฟังนะฟังนะ กินมา
อือหือ ชัดเลย ตามที่มึงคิดเลยอะ
เหรอ
เออ อืมมีคนเจอศพกูละเอาอะไรมันอะ ทำไมมีคนออกเยอะจังวะ อ่ะ ไอ้ชมพูแม่งมีการถามคนอื่นเฉยว่าที่ไหน อ่า
ก็ลิ้นเฉย
โบยคนอื่นละโบยคนอื่นละไอ้เหี้ย นั่นไง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝาก Subscribe Like Share ให้ด้วยครับ ก็ แค่นี้แหละบาย ปิดคลิป